ค่ำคืนนั้น ฝนตกพรำๆ ลมเย็นพัดเบาๆ ไนล่า เด็กหญิงวัยแปดขวบ ผู้มีดวงตากลมโต ใสแจ๋ว และรอยยิ้มอบอุ่น นั่งอยู่ข้างๆคุณยายในห้องนอนไม้เก่า ที่มีกลิ่นอายความทรงจำ ทุกคืนคุณยายจะเล่านิทานให้ฟังก่อนนอน เรื่องเจ้าหญิงในปราสาท เรื่องเด็กชายกับมังกร เรื่องเมืองแห่งรอยยิ้ม และไนล่าก็จะฟังอย่างตั้งใจ เหมือนเป็นครั้งแรกเสมอ วันนั้นคุณยายมอบหนังสือนิทานเก่าเล่มหนึ่งให้เธอ ปกหนังสีทองจางๆ มีชื่อว่า เมืองนิทานที่หายไป เมื่อเปิดออก หน้ากระดาษกลับส่องแสงสีเงินระยิบระยับ ลมอุ่นๆพัดออกมาจากในหนังสือ เหมือนมีลมหายใจจริง แล้วทันใดนั้น แสงวาบก็โอบล้อมตัวไนล่าไว้ทั้งร่าง เธอรู้สึกเหมือนตกลงไปในบ่อน้ำลึก แต่กลับนุ่มราวกับฝัน เมื่อเปิดตาขึ้นอีกครั้ง เบื้องหน้าคือทุ่งหญ้าเรืองแสงหลากสี ท้องฟ้ามีกอกลอยได้ ปราสาทลอยอยู่ท่ามกลางเมฆ และแม่น้ำสีฟ้าใส ไหลย้อนขึ้นสู่ท้องฟ้า เสียงเล็กๆดังขึ้นจากข้างหลัง ยินดีต้อนรับสู่เมืองนิทาน เด็กจากโลกจริง สิ่งที่พูดคือกระต่ายใส่หมวกแดงตัวหนึ่ง ที่ยืนเท้าสะเอวเหมือนผู้ใหญ่ ไนล่าอ้าปากค้าง นี่มันโลกอะไรกันแน่ กระต่ายแนะนำตัวว่าฮอปเปอร์ เป็นผู้เฝ้าประตูแห่งเรื่องเล่า เขาอธิบายว่าทุกนิทานที่มนุษย์เคยเล่า เคยอ่าน เคยฝัน ล้วนไหลรวมกันเป็นเมืองนิทานที่มีชีวิต แต่ตอนนี้เมืองกำลังถูกคุกคามด้วยพลังมืดที่ชื่อว่า เงาแห่งการลืม มันทำให้ผู้คนจากโลกจริงลืมนิทานทีละเรื่อง จนบางตัวละครเริ่มหายไปจากโลกนี้ เธอคือผู้ถือดวงดาวแห่งเรื่องเล่า ฮอปเปอร์พูดด้วยเสียงจริงจัง มีเพียงเธอเท่านั้นที่สามารถคืนแสงแห่งความเชื่อให้เมืองนี้ได้ ไนล่ากลืนน้ำลาย แต่พยักหน้าอย่างกล้าๆกลัวๆ เธอเริ่มออกเดินทางไปพร้อมฮอปเปอร์ ผ่านทุ่งเสียงหัวเราะ ที่ซึ่งดอกไม้เปล่งเสียงหัวเราะสดใส และต้นไม้สูงใหญ่ขับเพลงกล่อมเด็กทั้งวัน ไนล่าหัวเราะออกมาเบาๆ รู้สึกเหมือนหลุดเข้ามาในฝันของตัวเองจริงๆ ระหว่างทาง ทั้งคู่หลงเข้าไปในป่ากระจก ต้นไม้ทุกต้นเป็นผลึกใส สะท้อนภาพจากนิทานที่ถูกลืม มีทั้งเจ้าชายที่ไม่มีคนจำชื่อได้ เด็กชายที่วิ่งหาดาวที่หายไป และหญิงชราผู้รอจดหมายจากตัวละครของเธอเอง ที่ใจกลางป่า มีเจ้าหญิงนินทรานอนอยู่ใต้ต้นไม้แก้ว ไนล่าเข้าไปดูใกล้ๆ แล้วเห็นว่า เธอกำลังร้องไห้ในยามหลับ ฮอปเปอร์บอกว่า เธอจะไม่วันตื่นจนกว่าจะได้ยินเสียงเล่าจากหัวใจแท้จริง ไนล่าหลับตาแล้วเริ่มเล่านิทานที่คุณยายเคยเล่า เสียงของเธอนุ่มนวลเต็มไปด้วยความอบอุ่นและศรัทธา แสงอ่อนส่องจากริมฝีปากเจ้าหญิง ก่อนเธอจะลืมตาขึ้นช้าๆ เธอยิ้มอ่อนและมอบกลีบกุหลาบแห่งความทรงจำให้ไนล่า นี่คือสิ่งที่จะทำให้ผู้คนไม่ลืมความงามของเรื่องเล่า การผจญภัยต่อมา พาพวกเขามาถึงภูเขาสูงที่เต็มไปด้วยหนังสือเก่า ภูเขานั้นเรียกว่า ภูเขาหน้าสุดท้าย ว่ากันว่าใครขึ้นไปถึงยอด จะพบมังกรผู้เฝ้าบทสุดท้ายของทุกนิทาน เมื่อถึงยอด เขาพบมังกรยักษ์ ตัวสีดำอมทอง ชื่อว่าลิสเทีย มันคำรามลั่น เจ้ามาทำลายหน้าสุดท้ายของข้าใช่ไหม ฮอปเปอร์พยายามจะหนี แต่ไนล่ากลับเดินเข้าไปช้าๆ เธอเอามือแตะเกล็ดมังกรแล้วพูดว่า ฉันไม่ได้จะทำลาย ฉันแค่อยากรู้ว่าทำไมทุกเรื่องต้องจบเศร้า ลิสเทียชะงักไป ก่อนน้ำตาหยดใหญ่ร่วงลง แท้จริงมันเคยเป็นผู้พิทักษ์นิทาน แต่ถูกคำสาปให้กลายเป็นเงาแห่งไฟ เพราะมันปฏิเสธที่จะให้เรื่องราวใด จบลงอย่างสิ้นหวัง ไนล่าร้องเพลงกล่อมมังกร ด้วยทำนองจากนิทานคุณยาย ไฟมืดค่อยๆโมดลง เหลือเพียงแสงอบอุ่น มังกรคืนร่างเป็นแสงทอง แล้วฝากขนนกแห่งการเขียนใหม่ไว้กับเธอ เมื่อใดที่เรื่องราวใกล้จบ เจ้าจงเขียนมันขึ้นใหม่ด้วยหัวใจ ทั้งคู่มาถึงเมืองที่ฝนตกไม่มีวันหยุด บ้านทุกหลังชุ่มน้ำ คนในเมืองสวมใส่เครื่องคลุมสีมนเดินไปมาด้วยใบหน้าเศร้า กลางเมืองคือหอคอยแห่งน้ำตา ที่เจ้าชายน้อยชื่อเอลลิส นั่งร้องไห้ไม่หยุด ข้าเสียใจ นิทานของข้าจบลงแล้ว ไม่มีใครอยากฟังมันอีก ไนล่านั่งลงข้างๆเขา ยื่นผ้าเช็ดหน้าพร้อมพูดเบาๆ นิทานจะไม่มีวันจบ ตราบใดที่เรายังเชื่อในมัน เธอเล่าเรื่องมังกรที่ไม่อยากให้เรื่องราวจบลง และเสียงเล่าของเธอทำให้เจ้าชายยิ้มออกครั้งแรกในหลายปี ฝนหยุดตก เมฆแหวกออกเผยท้องฟ้าสีรุ้งงดงาม เอลลิสมอบหยดน้ำแห่งความหวังให้เธอพร้อมคำพูดว่า ขอให้ความหวังนี้ ไม่เหือดหายจากเจ้าตลอดไป ไนล่าและฮอปเปอร์มาถึงหมู่บ้านแห่งดวงดาว ที่ซึ่งชาวบ้านเตรียมจัดงานเทศกาลประจำปี เพื่อให้ดวงดาวเปล่งแสง แต่ปีนี้ไม่มีดวงดาวส่องเลย ทุกอย่างมืดสนิท ไนล่านำของวิเศษทั้งสามคือ กลีบกุหลาบแห่งความทรงจำ ขนนกแห่งการเขียนใหม่ และหยดน้ำแห่งความหวัง รวมกันในมือแล้วชูขึ้นสู่ท้องฟ้า ทันใดนั้น แสงทองพุ่งขึ้นกลางอากาศ ดวงดาวทีละดวงเริ่มกลับมาส่องสว่างอีกครั้ง ราวกับตื่นจากฝัน ชาวบ้านโห่ร้องยินดี และยกให้ไนล่าเป็นผู้ถือดวงดาวแห่งเรื่องราวอย่างแท้จริง แต่ดวงดาวกลับเรียกสิ่งหนึ่งให้ตื่นขึ้นมาเช่นกัน เงาดำขนาดใหญ่แผ่กระจายเต็มท้องฟ้า เงาแห่งการลืม ปรากฏตัว มันคือร่างรวมของความไม่เชื่อ ความเย้ยหยัน และการลืมเรื่องราวจากใจมนุษย์ มันคำรามจนพื้นดินสั่นสะเทือน ตัวละครในนิทานเริ่มหายทีละคน แม้แต่ฮอปเปอร์ก็เริ่มจางหายไป หนีไปเถอะไนล่า เจ้าไม่อาจชนะมันได้ ฮอปเปอร์พูดทั้งที่ร่างเริ่มโปร่งใส แต่ไนล่ากลับกุมหมวกของเขาแน่น แล้วพูดว่า ฉันไม่มีทางหนี นิทานทุกเรื่องต้องมีจุดที่มืด แต่ก็มีแสงอยู่ในนั้นเสมอ ไนล่ายืนอยู่ท่ามกลางเงาดำมืด เธอเริ่มเล่านิทานเรื่องแรกที่คุณยายเคยเล่า เสียงของเธอสั่นในตอนแรก แต่ยิ่งพูดยิ่งดังขึ้น ภาพจากนิทานที่เธอเคยได้ฟัง ปรากฏขึ้นรอบตัว เจ้าหญิงในปราสาท เด็กชายผู้จับดาว มังกรแห่งหน้าสุดท้าย เจ้าชายน้ำตา ทุกตัวละครกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เงาแห่งการลืมส่งเสียงโหยหวน ก่อนแตกสลายเป็นเศษแสงกระจายทั่วเมืองนิทานเหมือนดอกไม้ไฟบนท้องฟ้า เสียงของไนล่ากลายเป็นแสงที่ห่อหุ้มโลกทั้งใบ เมืองนิทานกลับมาสดใสอีกครั้ง ทุกคนออกมาขอบคุณไนล่า ทั้งเจ้าหญิง เจ้าชาย มังกร และชาวบ้าน ฮอปเปอร์กลับมามีร่างอีกครั้ง เขายื่นหมวกสีแดงให้ไนล่า นี่คือของขวัญจากเมืองนิทาน เจ้าจะกลับไป แต่ดวงดาวแห่งเรื่องราวจะอยู่กับเจ้าเสมอ ไนล่ารู้ว่าถึงเวลาต้องกลับ ประตูแห่งเรื่องราวเปิดขึ้นอีกครั้ง พร้อมเสียงกระซิบอบอุ่น ขอบคุณที่เชื่อในเรา ไนล่าลืมตาขึ้นอีกครั้งในห้องเดิม แสงเช้าสาดผ่านหน้าต่าง หนังสือนิทานยังอยู่บนตัก แต่เมื่อเปิดดู เธอเห็นว่ามีหน้าสุดท้ายเพิ่มขึ้น บนหน้านั้นเขียนไว้ว่า นิทานทุกเรื่องมีชีวิต ตราบใดที่ยังมีคนเล่าด้วยหัวใจ ไนล่ายิ้ม แล้วหยิบปากกาขึ้น เริ่มเขียนเรื่องใหม่ด้วยลายมือเล็กๆของเธอ เรื่องของเด็กหญิงไนล่า ผู้ผจญภัยในเมืองนิทาน และในขณะนั้นเอง ดวงดาวบนท้องฟ้าก็เปล่งแสงอีกครั้ง